하나 둘 ready get set go. Put my sneakers on. Yeah. Put my sneakers on.
ใจจะขาด
하나 둘 ready get set go.
มันแบบฉ่ำมา
빨리 가보자고 yeah.
ก
อยู่ตอนนี้เพราะว่าเหนื่อย นักเรียนกันหมดเลย
กลัวคนไม่รู้ว่าเป็น tourist ทำไงดีอ่ะเปิดแบบอีกแล้ว ตอนนี้เราเข้าประเทศไม่ได้แล้วแต่ว่าเราต้องไปตรวจโควิดก่อนแล้วก็
หาที่ตรวจโควิดไม่เจอสักที
เมื่อกี้ไปที่หนึ่งแล้วเราใส่ได้ถุงมือแล้ว
ไม่ความจริงเจอมาสองที่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ทั้งสองที่เลย
ใช่แล้วก็ใส่ถุงมืออะไรเสร็จแล้วกำลังจะตรวจแล้วเขาก็บอกว่าผิดที่แล้วก็เมื่อกี้เจอเป็นแบบพี่คนหนึ่งที่เขาแบบตอนแรกเขายืน
ยามไป
ใช่เขาแบบยืนให้เราแบบโบกข้ามถนนอยู่แล้วก็ไปถามทางเขาแล้วอยู่ดีๆเขาก็เลยมานำทางเลยแบบใจดีมาก
ใช่ ไม่แล้วคือตอนแรกเราบอกว่าเขาไม่รู้ทางเออเขาไม่มีทางรู้หรอกอย่าไปถามเลย จินนี่บอกคนเดียวไม่ใช่เรา โอเคโอเคบอกเขาเดี๋ยวว่าเขาไม่
แล้ว เขาก็แบบใจดีมากพาเราเดินมาถึงนี่เลยแล้วเสร็จแล้วอ่ะเขาก็พูดไทยได้ด้วย
อยู่ดีๆเขาพูดภาษาไทยขึ้นมา
ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต้องไปที่โรงแรมกันต้องไปนั่งรถไฟ
ในที่สุด
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟเดี๋ยวกำลังจะไปโรงแรมกันโรงแรมเราอยู่ที่เมียงดง
ใช่
แต่ว่าวันนี้คือเป็นวันที่ลำบากมากเพราะว่าแบบบัสก็ไม่มีแล้วก็ทุกอย่างก็คืองงไปหมด
เลยสองสถานี
เจอกันที่โรงแรมบ๊ายบาย กลัวคนไม่รู้ว่าเป็น tourist ทำไงดีอ่ะเปิด map อีกแล้ว
มันบอกว่าอะไร
เป็น tourist อีกแล้วเปิด map
ก่อนเราจะได้มากินข้าว
ลำบากมากเมื่อกี้ก็คือไปแต่งหน้าแต่งตัวมาอันนี้เปลี่ยนชุดมาแล้วอุ้ยเมื่อกี้เริ่มถ่าย outfit ให้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยถ่ายแนะนำแอนทาดา อันนี้เป็นสมาชิกใหม่เดินทางมาจากญี่ปุ่น
อุตส่าห์เอาการ์ดมา
อ๋อไม่เป็นไร อร่อยไหมอร่อยพอหิว
ข้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ทาดา ตอนนี้เราอยู่บนบัสซึ่งแบบตัดภาพมานานมากก็คือเมื่อกี้ไปฮองแดมาไปช้อปปิ้ง เสร็จแล้ว มันดูแย่จังแล้วพอเสร็จแล้วอะช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะมันวุ่นวายมากก็เลยมาโผล่อีกทีเดี๋ยวเรากำลังจะไปอีฮวากัน
จริงคิวเยอะอะ
ก็คือช้อปปิ้งอีก ลำบากทุกจุด
รีวิวเอ้ยดูรีวิวแบบยูทูบเบอร์
โอเคคืนนี้ควรกลับไปแล้วก็ทำ plan เพราะวันนี้ไม่ทำ plan เลยแล้วก็คืองงไม่ไหวแล้ว คือเมื่อกี้ เปิด map แล้วเขาบอกว่าจะแค่400 เมตร
400 เมตรจะเป็น400 เมตรยังไง
แบบขึ้นเขา
ไม่ที่ปีนเขา
ไม่ไหวแล้ว
เราเป็นห้องที่เราไม่ถึง
ดูคือแต่ละคนก็คือหนาวมากดูนะ
ถ่ายคอเต่า
น้องเขามาผิดธีมหรือเปล่าคะดูข้างหลัง
น้องเขาไปทะเลน้องเขาอยู่บางแสนตอนนี้ ใช่เขาใส่ไหมพรมไปทะเลไหมพรม
โอเคนี่คือเกาหลีถูกแล้วเขาไหมพรมคือหนาวมาก
แต่ไหมพรมที่ ไม่เหลือไหมพรมแล้ว
อันนี้คือไปแล้วค่ะ แอนหลังจาก เอาใหม่หนึ่งสองสาม หลังจากหนึ่งวันที่ยาวนานเราก็กำลังจะมากินข้าวเย็นกันเป็นเวลา2
ใช่
ทุ่ม
ดูสีหน้ามันมาก
ตอนนี้2 ทุ่มแล้วเพิ่งได้กินข้าวเย็นมากินปิ้งย่างกันมื้อแรก มื้อเย็นมื้อแรกของเรา
ใช่
หิวมาก
แต่ 2 วันนี้มันยาวนานมากมาก
หิวบวกง่วงเพราะว่าเมื่อคืนนอนบนเครื่องแล้วมันไม่ค่อยได้นอน
นอนไป3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงที่หลับแบบตื่นๆทุก10 นาที
ก็เลยตอนนี้ง่วงนิดนึงเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ น่าจะอีกแป๊บเดียวก็ไปโรงแรมแล้ว Good morning ทุกคนวันนี้เป็นเวลาเช้ามากเพราะฉะนั้นเราต้องตื่นแต่กี่โมงมิว
7:03 วันนี้ตื่นตี 5:10เติ้ลบังคับให้ตื่น
ขนาดยังเกือบไม่ทัน
จริง
คือเราต้องมาขึ้นรถไฟตอน 7:30 เพราะว่าวันนี้เราจะไปปูซานกัน แต่เราไปเช้าเย็นกลับเดี๋ยวคืนนี้ก็กลับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่าย vlog ให้ดูกันโอเค let's go มิวมิว เมื่อกี้เราไปซื้อข้าวเช้ามาเขายังไม่ได้กินเลยกินไม่ทันแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นรถไฟแล้ว
อยู่ที่เติ้ล ใช่
ตอนนี้ก็เรามาขึ้นรถไฟที่โซลนะครับ ที่โซล station แล้วก็จองมาก่อนเพราะว่าเมื่อกี้มาดูแล้วมันก็แอบเต็มนิดนึง อะไรอะงงอ้าวไหนเมื่อกี้บอกจะจองกู
เปลี่ยนใจ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถไฟกันแล้วก็ไปเจอที่ปูซานเย่ ทั้งสามคนแต่งตัวมาตีชมพูแบบไม่ได้นัดแล้วคือไม่เข้าพวกหนึ่ง แล้วก็แอนกลับไปแล้วเมื่อเช้าเพราะว่าแอนต้องกลับเกาหลีเอ้ยกลับญี่ปุ่นสิ
ใช่ญี่ปุ่น
นี่คือมื้อเช้าของเราทาดา ก็นั่งรถไฟเร็ว ทักทายเร็ว เรามาถึงได้ทันเวลาพอดี
ไม่ทันเวลาพอดี
เดี๋ยวเอาไปลงนะใน
ไม่รู้จัก
YouTube
อุ๊ย รถออก30บอกไปเติ้ลรถออก30ตอนนี้27
แม่เมื่อกี้มิวโชว์กาแฟเห็นกาแฟที่มิวซื้อมาหรือยังมิวโชว์จินนี่
เราเพื่อนจะนอนไม่ใช่หรอแล้วเพื่อนจะกินกาแฟ
ดูก่อนเพราะว่า
เพราะมันเป็นหน้าวีก็เลยต้องซื้อมา
เมื่อกี้มันโชว์แล้ว
อ้าวเหรอ
ตอนนี้เรานั่งประมาณ2 ชั่วโมง
ถึง10 โมงทำไมถึง10 โมงได้วะแสดงว่า 2 ชั่วโมงครึ่งเหรอ
เอ้ย 3 เลย 2 ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงครึ่ง
คือตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นตั๋วน่ารักน่ารัก
มันก็ได้แค่นี้แหละจินนี่
โอเค
แต่ว่าความจริงมันมีรถไฟหลายความเร็วเราสามารถเลือกได้แต่ว่ามันก็จะราคาต่างกัน
คือไม่รู้ว่ามันมีอันอื่นหรือเปล่าแต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้คือเลือกอันแพงสุดแล้วคือเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันแพงสุด
อุ้ยแรง
อืม
อาจจะน่าสบายอันอื่นอาจจะลำบากก็ได้นะ
ใช่โอเคใช่ใช่อาจจะเป็นรถไฟที่ดีที่สุดไงก็มันแพงที่สุดไงใช่ไหมถูกไหม
ก็เราไม่รู้อ่ะ อือฮึ
อันแบบว่าค่ะไปกลับรวมกัน4,000 บาท
ใช่ แต่ว่าทุกคนก็ลองเช็คราคามาดีๆแหละกัน แต่ว่าถ้าจองมาล่วงหน้ามันก็ดีกว่านะ เพราะว่าเมื่อกี้จินนี่บอกว่ามันก็เต็มอยู่
ใช่ มันเต็มอยู่แล้ว
แต่รอบมันค่อนข้างถี่แบบมันมีทุกๆประมาณแบบทุกๆ20 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเลย
Put my
อันนี้เรากำลังจะไปที่แรกกันก็คือตอนแรกไม่รู้จะไปที่ไหนที่แรกเพราะว่าทำแบบคราวมาก
ทำข้าวมาก
คือ ทำแผนคราวมากแล้วพอมาถึงอ่ะยังไม่มีที่ไหนเปิดเลยแล้วคือแหกตาตื่นแต่ตี 5ทำไมงง ก็คือเดี๋ยวที่แรกที่จะไปตอนนี้เลยเป็นตลาดปลากัน ก็ไม่รู้ไปถูกที่หรือเปล่าด้วยถึงตลาดแล้วคนนั้นเครียดมากเติมเน็ตมาตั้งแต่เช้ายังไม่สำเร็จ ตอนนี้ก็คือ
ตลาดปลา
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปข้างในมั้งไม่รู้ไปทางไหนอะ มั่วอีกแล้ววันนี้
ใช่ เฮ้ยมันจะเป็นหน้าตาแบบไอ้นั่นอะ ใหญ่
ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งอยู่ที่ร้านอาหารทะเลแล้ว ก็คือเมื่อกี้สั่งไปเป็นปูขนกับซาชิมิเราจะลองมากินกัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าไม่รู้ว่าเราลองหรือเปล่า <laughs> ใช่แต่เดี๋ยวลองกินกัน แต่ว่าคุยกับพนักงานไม่รู้เรื่องเลยจะบอกว่าถ้าพูดภาษาเกาหลีไม่ได้อะคือลำบากมากเพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษกับเราไม่ได้เหมือนกันคือเขาก็พูดภาษาเกาหลีมาเราก็พูดภาษาไทยตอบ
ใช่
แล้วก็แบบงง ได้มาแล้วจานแรกสั่งมาเป็น ซาชิมิ ปลาอะไรวะ
ไม่รู้
ซาชิมิไม่ใช่ชื่อปลา
ไม่รู้
ดีนะ สั่งแค่
ไม่หมายถึงว่านี่ปลาอะไร
เล็กสุดอะ
อันนี้ปลาอะไร ตอนนี้เราก็มาโผล่ที่ อะไรนะ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านวัฒนธรรมอะไรสักอย่างที่มันจะเป็นแบบเดี๋ยวแปะรูปให้ปรึ้ง มันก็จะเป็นแบบขั้นบันไดขึ้นไปอย่างงี้ ก็คือน่ารักดีแต่ตอนนี้ก็ <laughs> tourist สุดๆเที่ยวไม่เป็นหนึ่งแล้วก็ตอนแรกจะนั่ง bus ก็หา bus ไม่เจอสุดท้ายก็ต้อง
ใช่
นั่งแท็กซี่แล้วพอมาถึงก็งงหาทางไม่เจอดีเนี่ยเมื่อกี้เจอคนไทยก็เลยรู้ทาง
โชคดีมาก นั่งรอน้องนานกำลังนั่งกินขนมนี้อยู่ ดังเอิญเห็นคนแบบ
อันนี้อร่อยมาก
อ่ะโถ
ทาดาถึงแล้ว ถ้ามานะก็คือให้ลงบัสเลยมันจะถึงเป๊ะๆเลยแต่ถ้าเรียกรถมาก็มาหาดู
Don't stop, don't stop, get loose. 불태워 지금 my youth.
เหมือนเรา
지금 my youth, yeah. The party ain't started. 시작도 안 했어 난. 요즘 거짓말이 하나 있지. My best is yet to come. 없 어 call me trouble.
ก็คือด้านไหนดีเนี่ย ก็คือจะถ่ายรูปใช่ไหมเสร็จแล้วมิวก็บอกว่าถ่ายยังไงก็ได้ขอแค่ให้ติดสะพานนี้ก็พอเพราะไม่งั้นจะเหมือนอยู่พัทยา เดี๋ยวจะลองถ่ายให้มันไม่เหมือนให้ไม่เหมือนอยู่พัทยาแต่แอบเหมือน
เหมือนอยู่
ต้องให้ติดสะพานนี้จะได้รู้ว่าอยู่เกาหลี แย่ละโอเค นี่เดี๋ยวต้องถ่ายตรงนี้
คุณที่เจไม่มีแบบนั้นนะ
แบบไหน ไม่เอาบิกินี่มาทำไม่ได้ ทาดา มิวมิวหันมาทักทายซิว่าที่นี่คือที่ไหนเร็วลง vlog
อันนี้คือที่ Sky Capsule เราขึ้นที่มิโทเดี๋ยวเราจองไว้แล้ว4 โมงตอนนี้3:20
ใช่ ก็จะได้ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ทัวร์เมือง กรุบกรับ มีสองแบบมันมีแบบรถไฟที่แบบอยู่ที่พื้นอย่างนี้ด้วย แต่ว่าไปนู่นแล้ว
ใช่
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายรูปก่อนตรงนี้ แล้วก็เห็นข้างหลังสวยปัง
Yeah. 뱉는 순간 heartbeat bum bum bum. Cool kick down kick on the drum drum drum. Sugar pop I got some some some. 몸이 반응해 like a morning call. 어 뭐라든 달라지길 원하면 가만 기다리지 말고 힘껏 소리 내질러. Dance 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 dance. 또 한 번 세상을 흔들어 볼게. Watch me.
24/7 아직 부족해.
วันนี้นะครับเรามากันที่ Everland เดี๋ยวก่อนยังไม่เปิดตัวยังไม่เปิดตัวต้องค่อยๆเปิด ก็คือวันนี้เนี่ย คือเมื่อวานเนี่ยเพื่อนเรากลับไปเมื่อ2วันที่แล้วแล้วก็แม่เรามาหาเมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเหมือนเป็น shopping day แล้วก็มีไปคาเฟ่แล้วก็มีไปช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้ก็เลยเหมือนไม่ได้ถ่าย vlog ให้ดูจริงๆก็คือ แทบไม่ได้ถ่ายเลยทั้งทริป <laughs> ถ่ายแบบเป็นช่วงๆแต่ว่าก็นั่นแหละเมื่อวานเดี๋ยวไว้เราแปะรูปให้ดูว่าไปไหนมาบ้าง แล้วตอนนี้เนี่ยมาเอเวอร์แลนด์วิธีมานะคะก็คือนั่ง bus มา เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ว่ามายังไง โอเค แล้วก็เปิดตัวคุณแม่ทาดา แม่ก็มาหาเมื่อวาน คือวันก่อนเราไป Lotte World กับเพื่อนมา แล้วพอเสร็จแล้วอะตอนแรกก็คือวางแผนกันไว้ว่าจะไปเช่าชุดนักเรียนนี่แหละมาใส่ที่ Lotte World แต่ว่าพอไปถึงคือคิวมันเยอะมากๆๆๆแบบว่า น่าจะถ้าต่อคิวคงไม่ได้เข้าสวนสนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบตัดใจใช่ไหมแล้วพอทีเนี้ยตอนที่แม่กับน้องมาก็เลยโทรหาเจษแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยไว้วันที่พวกเธอมาแล้วเราไปเอเวอร์แลนด์กันอ่ะก็คือมาเช่าชุดกันไหมอะไรอย่างงี้แต่ซี่ก็เลยหาข้อมูลมา ซึ่งร้านมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนอันนี้คือ ร้านเช่าชุด ซึ่งมันจะอยู่หน้าประตูเลย อันนี้คือ main gate ที่จะเข้าเอเวอร์แลนด์ก็คืออยู่ใกล้มาก แล้วก็ค่าเช่าประมาณชุดละ 20,000 วอน แต่ว่าถ้าเกิดจะเช่าแบบโบแจ็คเก็ตหรือว่าอะไรอย่างงี้เพิ่ม เขาก็จะคิดไปเป็นชิ้นๆนะ แต่ว่าถ้าเสื้อกับกระโปรงรวมแล้วเป็น20,000 วอน แล้วก็มีแบบให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวจะแปะให้ดู ใช่ไหมแม่ ก็คือนานนิดนึง
แต่เมื่อกี้สี่ชุดก็เขาคิดมา80,000เองนะ
อ้าวเหรอ
อืม นี่ขนาดเรามีเน็กไทมีอะไรเสื้อกั๊กทำไมเขาคิดแค่80,000ไม่รู้
หรือเสื้อกั๊กเขาไม่นับ หรือโบนี้เขาไม่นับเขานับเป็นกระเป๋าหรือเปล่า
ไม่รู้ โบ โบน่าจะไม่นับนะ
เออไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเมื่อกี้รวมมาสี่คนก็มีโบมีเนคไทมีอะไรกันหมดทุกคนก็80,000ก็ตกคนละประมาณ20,000ก็ไม่แพงนะ600ไปเช่าได้ทั้งวันคือได้ตั้งแต่9โมงเช้าถึง4ทุ่มเลย แล้วก็ในสวนสนุกคือจริงๆแล้วที่เนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมกันก็คือคนเกาหลีเขาจะใส่เป็นชุดนักเรียนมากันหมดเลย แล้วเข้าไปข้างในก็จะเป็นแบบคู่รักใส่เป็นชุดนักเรียนคู่กันอะไรเงี้ยเยอะมากๆเพราะฉะนั้นจะไม่เขินเลยเพราะทุกคนเขาใส่กันหมดนะทุกคน นั่นแหละ ก็มีทั้งแบบเสื้อแขนยาวแขนสั้นสูทอะไรโอ้โห ก็คือเยอะมาก แต่ใช้เวลานิดนึงในการเลือกใช่ไหมแม่ต้องเผื่อเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเลือกชุดนานแล้วก็ลองนู่นนี่นั่นอีกคนก็แอบเยอะนิดนึงด้วย
함께 있는 매일 put it on replay. Yeah. 미쳐버릴 hot 만들어. Yeah, yeah. Beat box box 터뜨려. Yeah, yeah. 보일수록 완벽한 공감. Everywhere I go with the big box. Yeah. 지금 올라타 우리 flow. Yeah, yeah.
สมาชิกใหม่เลยเลยเจสซี่มาแนะนำสมาชิกใหม่ในทริป โอเคเจสบอกว่าไม่
อ๋อนี่คือคลิปอะไร vlog เหรอ
บอก ชุดมิมน่ารักไหมนี่เป็นอย่างนี้ ส่วนชุดเราเป็นสีน้ำตาลขาว ทาดา ตอนนี้อยู่ในสวนสนุกแล้วแต่ว่าแบบเครื่องเล่นแต่ละคนมันคนเยอะมาก ใช่ไหมแม่
เข้าคิว100 นาที ยาวเป็นหางว่าวเลย
เครื่องเล่นมันคิวเยอะมากก็เลยไม่เล่นแล้ว ถ่ายรูปอย่างเดียว
นั่งเล่นอยู่นั่งพักอยู่ตอนนี้เพราะว่าเหนื่อย นักเรียนกันหมดเลย
เช้าวันสุดท้ายที่โซลเรามากินปูดองมิชลินกันถ้าได้อยากกินปูดองมากแล้วร้านนี้คือเขาแนะนำมาเพราะว่าได้มิชลิน3 ปีซ้อนนะเราจะมากินกัน มันเปิดไหมเนี่ยแย่แล้วทำไมร้านดูเงียบๆวู้ฮู้ ร้านจะเป็นอย่างนี้เข้ามาในซอยแค่นี้ก็ถึงเลย โอ้ใจจะขาดโอ้ my god มันแบบฉ่ำมากตายแล้วตื่นเต้นเขาจะให้เครื่องเคียงมานะแต่ว่าอันนั้นมันเหมือนย่าเลยอะเหมือนที่ดูรีวิวมาเลย นี่ ไม่ไหวแล้วอะทุกคน มันอย่างเงี้ย มันเกินไปนี้ ใช้ว่าตะไคร้หน่อย นะทุกคน บ้าไปแล้ว อร่อยมากเหรอ อร่อยมาก ชอบแล้วอะ
Everywhere I go with the big box, yeah. 지금 올라타 우리 flow, yeah, yeah. Big box box 터뜨려, yeah.